มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พิษเศรษฐกิจกำลังซื้อซบเซาร้านค้าปลีกขนส่งทยอยปิดตัว 5 มิถุนายน 2567 แหล่งข่าวจากวงการค้าปลีกและค้าส่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ออกมายอมรับว่าขณะนี้ผู้ประกอบการโดยเฉพาะธุรกิจขนาดกลางและย่อม SME กำลังประสบปัญหาอย่างรุนแรงนะคะ ซึ่งเป็นผลมาจากภาวะเศรษฐกิจที่ซึมลึกมาอย่างต่อเนื่องหลายปี จนถึงปัจจุบันนี้เจอภาวะกำลังซื้อถดถอยอย่างรุนแรง ส่งผลต่อรายได้และก็สภาพคล่องของผู้ประกอบการค้าปลีกแล้วก็ส่ง ในหลายจังหวัดของทางภาคอีสานแหล่งข่าวกล่าวว่าเดือนเมษายนในปี 2567 นี้มีกระแสการปิดตัวของร้านมินิมาร์ทเก่าแก่ ในจังหวัดนครราชสีมา 3 ราย ซึ่งแต่ละรายนั้นมีเครือข่ายกว่า 10 สาขาและเปิดดำเนินการมาหลายสิบปีรวมถึงอีกรายนะคะทำธุรกิจค้าส่ง และผู้จัดจำหน่าย กระจายสินค้า ผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภค ขนาดใหญ่ของประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการกระจายสินค้ากลุ่มเครื่องดื่มเช่น น้ำอัดลม นม เป็นต้นค่ะ ได้มีการเปลี่ยนมือธุรกิจโดยมีเจ้าของค้าปลีกและก็ค้าส่งรายใหญ่ ในจังหวัดอุบลราชธานีและก็สุรินทร์ข้ามจังหวัดเข้าไปเทคโอเวอร์กิจการแล้ว ธุรกิจค้าปลีกส่งในโคราชมีการแข่งขันที่สูง แม้ว่าจะเป็นเมืองใหญ่แต่กำลังซื้อก็ไม่ค่อยดีนัก ยิ่งในอีก 2 ปีข้างหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ให้เห็นมากขึ้น ทั้งกิจการเปลี่ยนมือทยอยปิดกิจการคงไม่ใช่แค่4รายที่กำลังจะเกิดขึ้น อีกทั้งปัจจัยก็คือคนรุ่นลูกรุ่นหลาน ไม่สานต่อกิจการ ด้วยมีความกังวลต่อภาวะกดดัน ในหลายๆด้านไม่ไหว ซึ่งในอดีตบริษัทเหล่านี้เคยมีรายได้ระดับหมื่นล้านบาทต่อปี ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ